True Move H เครือข่ายที่หนึ่งในใจคุณ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
บันเทิงพลาซ่า weekend
เจอกันวันหยุดสบายๆแบบนี้นะคะ วันนี้อยู่กับเราสองคนแอนตี้อลิตาแบลตเลอร์ค่ะ
และซาร่านุสราแบตเลอร์ค่ะ
วันหยุดสบายๆสดใสแบบนี้
อืม
แต่ว่าแขกรับเชิญสุด exclusive ของเราในวันนี้ค่ะ จะมาในบรรยากาศที่สยองขวัญสุดสะพรึง นี่เราต้องไปเปลี่ยนชุดไหมคะ
โอ้โห ไม่ต้องดีกว่าค่ะพี่แอนตี้ เพราะว่าแค่หน้าพี่แอนตี้เนี่ยก็น่ากลัวแล้วก็หลอนมากๆแล้วนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ แขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ เป็นตัวแทนนักแสดงจากภาพยนตร์สยองขวัญสุดสะพรึง
อืม
บางกอก สิบสาม เมืองคนตายค่ะ
อือหือ
ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ ทีมงานแล้วก็นักแสดงเขาได้ยกกองบุกไปถ่ายทำถึง สิบสาม สถานที่จริงทั่วกรุงเทพมหานครกันเลยทีเดียวค่ะ
โห
อยากรู้ไหมคะว่าจะหลอนขนาดไหน
อยากรู้ค่ะพี่แอนตี้
แล้วนักแสดงจะมีใครบ้างนะคะ ติดตามได้จาก วี ที อาร์ นี้เลยค่ะ
ที่เนี่ยเขาบอกว่ามีนักโทษผูกคอตายอ่ะสี่ห้าคนแล้ว เคยได้ยินข่าวไหม
เปียมีความสามารถพิเศษ พี่อยากมียังไม่มีเลย
แกเห็นจริงๆใช่ปะ
หนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะพี่
เอ็งเคาะไปที่เสาสีแดงนั่น ดังๆสามครั้ง
แต่ละที่มันก็ต้องมีใครที่ยังมีห่วงมีความโกรธความเกลียดชัง
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับตัวแทนนักแสดงสองท่านจากภาพยนตร์เรื่องบางกอก สิบสาม เมืองคนตายอย่างพี่โจ๊กอัครินทร์และก็น้องมายพานธาราแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อืมเรื่องนี้แต่ละคนรับบทเป็นใครบ้างคะ
เอ่อผมนี่รับบทเป็นดามนะครับ
ค่ะ
character เป็นยังไงคะพี่โจ๊ก
จริงๆเป็นตากล้องอะนะครับในในในทีมงานเพราะว่าเราทำงานทำงานเกี่ยวกับเอ่อเรื่องรายการผีๆซึ่งก็ น้องมายเนี่ยที่รับบทเป็นเปียเนี่ยก็เข้ามาเป็นเด็กฝึกงาน ก็จะได้ก็เจอกันและเรื่องราวก็เกิดขึ้นครับ
ค่ะ character ไกลตัวไหมเราต้องทำการบ้านยังไงบ้างไหมคะพี่โจ๊ก
ตัวผมใช่ไหมฮะไม่ไม่ คือช่วงนั้นตอนนั้นผมอยู่เชียงใหม่ครับแล้วพอดีพี่ดุลก็โทรมาผู้กำกับนะครับก็ไม่ค่อยมีเวลามากเท่าไหร่ กลับมาเสร็จปุ๊บก็ไปถ่ายเลย
ก็ถือว่าทำการบ้านระหว่างถ่ายทำก็เรียนรู้ตัวละครไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
มาฝั่งน้องมายบ้างดีกว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกด้วยแล้วก็บทของ character ของตัวละครตัวนี้แตกต่างจากตัวเราไหมคะ
คือก็ก็แตกต่างตรงที่มายไม่ได้เป็นคนมี sense อะไรเลยในชีวิตจริงแต่ว่าในในหนังเนี่ยค่ะเปียจะเป็นเด็กฝึกงานที่เข้าไปฝึกงานอยู่ที่กองที่พี่โจ๊กทำงานอยู่แล้วก็พบว่าตัวเองมี sixth sense มีสัมผัสพิเศษที่ทำให้ตัวเองได้แบบเห็นผีหรือว่าติดต่อสื่อสารกับวิญญาณได้อะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วเรื่องนี้นะคะบางกอกสิบสามเมืองคนตายเรื่องราวมันเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
ก็จริงๆแล้วก็จะเกี่ยวกับเอ่อเนี่ยค่ะเกี่ยวกับตัวเปียที่เข้าไปอยู่ในรายการล่าท้าผีรายการหนึ่งแล้วก็ไปทำงาน ในสถานที่จริงด้วยทั้งสิบสามที่ในกรุงเทพ ใช่ค่ะเป็นเรื่องราวจริงๆ
สถานที่จริงแปลว่าทั้งสองคนจะต้องไปอยู่ในเรื่องราวหลอนๆที่เคยเคยเกิดเหตุการณ์จริงแล้วแต่ละคนมีประสบการณ์
ในการถ่าย
อะไรบ้างไหมเชื่อได้ว่าหลายๆคนคงอยากรู้
เอาก่อนเลยวันนี้พูดหลายแล้ว
ก็มีก็มีมีที่หนึ่งที่แบบทุกคนจะรู้สึกได้ค่ะเป็นเป็นโรงพยาบาลเนาะมันจะรู้สึกแบบอึดอัดนิดนึงอะไรเงี้ยก็แบบไม่ค่อยอยากอยู่แบบอยากรีบไปรีบกลับ
คือตั้งแต่เดินก้าวแรกที่เดินเข้าไปสักสักห้านาทีก็ไม่อยากอยู่แล้วเพราะว่า
รู้สึกว่ามันอึดอัด
ใช่ครับแล้วก็เราอยู่กันตั้งแต่เช้ายันเกือบเกือบถึงเที่ยงคืน
ค่ะ
ผมก็พยายาม ผมว่าทุกคนก็น่าจะรู้สึกเช่นเดียวกันหมายถึงว่าอยากทำเสร็จแล้วรีบกลับบ้าน
ใช่แล้วก็จะมีอีกที่หนึ่งที่แบบ ฝนฝนตกคือวันนั้นที่เราไปถ่ายทำกันคือฝนตกตั้งแต่เช้าอะไรเงี้ยค่ะจนจะถึงเวลาถ่ายแล้วก็ไม่หยุดสักทีแล้วก็ไปขอพี่ดุลพุ่มกับก็ได้ไปแบบจุดธูปบอกอะไรเงี้ยแล้วเหมือนชาวบ้านแถวนั้นเขาก็บอกว่าแบบพี่จุดขอตรงไหนแบบต้องไปศาลนี้นะไม่ใช่ศาลนี้นะอะไรเงี้ย ก็
ตกหนักกว่าเดิม
ไม่ พอไปจุดอีกศาลนึงก็ถึงจะหยุดอะไรเงี้ย
โอ้โหก็คือเป็นเรื่องที่เราไม่รู้พิสูจน์ไม่ได้แต่เป็นสิ่งที่ทีมงานแล้วก็นักแสดงรู้สึกในสิบสามที่นี้พอจะบอกได้ไหมคะว่ามีที่ไหนบ้างเผื่อคุณผู้ชมอาจจะนึกออกว่าอ๋อเคยเกิดเหตุหรือว่าเรื่องราวอะไรตามหน้าหนังสือพิมพ์บ้าง
มีมีบางที่ที่บอกได้ครับแต่ว่าบางที่เราเราไม่สามารถบอกได้เพราะว่ามันเป็นที่
ส่วน
ส่วนตัวนะฮะ ก็จะมี
มีที่ไหนบ้างที่สามารถบอกได้
ที่บอกได้ก็จะมีโค้งรัชดาค่ะ
อันนี้ก็เป็นที่หลายๆคนรู้จักกันดี
ใช่แล้วก็แยกตัววายตรงรัชดาที่ตัดตรงเส้นถนนวิภาวดีอะค่ะบนสะพานใช่ก็จะเป็นแล้วก็จะมีโรงพยาบาลที่เราพูดกันแถวๆชานเมืองนิดนึงนอกจากนั้นก็
ต้องไปดูในหนัง
เพราะว่าบอกหมดบอกหมดไม่ได้จะได้รู้ว่าสิบสามที่เป็นยังไงก็ต้องไปดูในโรงภาพยนตร์จริงๆแล้วภาพยนตร์แนวสยองขวัญเนี่ยมีเยอะมากเรื่องนี้แตกต่างจากเรื่องอื่นๆยังไงคะ
ไป
อ่าโอเคมัน
เออ
มันแตกต่างตรงที่เราไปถ่ายกันณสถานที่จริงๆอะค่ะ เพราะฉะนั้น ความรู้สึกของทั้งนักแสดงและทีมงานเอ่ยแล้วก็เรื่องไฟเรื่องฉากเรื่อง prop อะไรต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสมจริงแม้กระทั่งแม้กระทั่งตัว
อืม
ซี จี เองที่ทีมงานก็พยายามทำให้ออกมาสมจริงมากที่สุดค่ะ
ค่ะ
ความแตกต่างอย่างแรกก็คือไปถ่ายทำกันในสถานที่จริงไม่ได้เซตฉากขึ้นมา
ที่จริงหมดเลยด้วย อ๋อน่ากลัวตรงนี้แหละ
มีอาจจะมีบ้างนิดหน่อย
แต่อันไหนที่
เพิ่มเติม
นิดหน่อย
นิด
อืม
อืม
เดียว
นะคะคราวนี้ฉากไหนเป็นฉากที่เราประทับใจที่สุดหรือว่าเป็นฉากที่โอ้โหกว่าจะผ่านมาได้นี่ยากที่สุดเลยถามน้องไมค์ก่อนในฐานะน้องใหม่
<laughs> ไม่จริงๆแล้ว ยากเนี่ยมันยากตรงที่เราต้องเล่นกับจินตนาการแล้วก็เราต้องเล่นคนเดียวอะไรแบบนี้มากกว่าค่ะก็คือ เป็นฉากตอนจบเกือบเกือบสุดท้ายอะไรเงี้ยที่จะแบบพีคๆมากที่สุดแต่ว่าอันนี้บอกไม่ได้จริงๆต้องต้องไปดูใช่
ค่ะ อืมไปดูในโรง
ถ้าอยาก
บอกไม่ได้จริงๆ
ภาพยนตร์
รู้ถ้าอยากรู้ว่าฉากไหนที่น้อง่มายเนี่ยประทับใจมากที่สุดก็ต้องไปรอชมในภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ
ว่าเกิดอะไรขึ้น ใช ค่ะ
มาถึงพี่โจ๊กบ้างค่ะไม่มีอะไรยากมั้งสำหรับพี่โจ๊ก
พี่โจ๊ก
ก็ก็พอสมควรครับเพราะว่าบางทีมันมันมันเป็นเรื่องที่เราต้องเล่นแล้วเราไม่เห็น
อืม
อืม
เขาเห็นแต่ผมไม่เห็น
อืม
ในเรื่องเนี่ยเขาเขาคนเดียวที่เห็นผมจะไม่เห็นเพราะฉะนั้นเราจะไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อืม
ก็ได้แต่แค่ตามว่ามันเกิดอะไรขึ้นอืมแล้วก็
ในฐานะตัวละครก็คือเราไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ใช่ครับ
เราก็ต้องเล่นตามเปียซึ่งไมค์รับบทเป็น
ใช่
ใช
เปีย
ใช่ครับแล้วก็
่
ก็อย่างที่บอกว่าที่โรงพยาบาลนะนะครับก็ค่อนข้าง นั่นแหละ
เหนียวเหนียวเหนียว
พีคสุดแล้ว
ไม่อยากอยู่อ่ะก็คือ
เหนียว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 จริง
พีคสุดแล้วพีคสุดแล้วต้องไปดูว่าจะพีคยังไงนะคะคราวนี้ในฐานะที่น้องไมค์เป็นน้องใหม่แล้วพี่โจ๊กก็คือถือว่าคร่ำหวอดในวงการภาพยนตร์มาพอสมควร
ไม่อยากอยู่อืม
รุ่นพี่รุ่นพี่
มีการแนะนำอะไรน้องใหม่บ้างไหมคะ
ไม่ไม่นะเพราะว่าน้องเขาก็ได้อยู่แล้วครับด้วยความรู้สึกที่ผมเล่นด้วยก็คือเขาได้อยู่แล้วอืม
ก็คือแสดงได้ inner ได้แล้วก็คือจริงๆแล้วเรื่องนี้น้องไมค์ต้องเป็นคนนำพี่โจ๊กไปพาตัวละครไป
ดีแหละ จริงๆละเมนหลักๆคือตัวเขาครับที่เล่าเรื่อง
ค่ะ
อืม
อืมใช่
เราก็คือ follow เขาไปอีกทีหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ต้องไปชมถามน้องไมค์บ้างร่วม
ใช่ครับผม
ร่วมงานกับพี่โจ
งานกับปรมาจารย์โจ๊กเป็นยังไงบ้างคะ
พูดไม่รู้เรื่อง
สนุก <laughs>
เออ
สนุกดีตอนแรกก็แบบเก่งๆพี่โจ๊กนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็พอมันได้อยู่ด้วยกันแล้วแบบทำงานตอนกลางคืนทำงานโดยที่มันเป็นหนังผีด้วยทุกคนก็จะต้องมาอยู่แบบรวมๆกองๆกันอะไรเงี้ยก็พอพูดคุยก็โอเคสบายใจขึ้น
อืม
อืม
สนุก
ทั้งสองท่านร่วมงานกับพี่ดุลรู้สึกยังไงบ้างแล้วก็เป็นยังไงบ้างยากง่ายยังไง
อืมไม่ คือจริงๆพี่ดุลเป็นผู้กำกับที่ค่อนข้างแบบโอเพนนะคะคือ ถ้าเกิดเล่นแล้วไม่รู้สึกไม่ต้องเล่นอะไรอย่างเงี้ยคือไปคุยกับเขาได้ว่าเราเข้าใจแบบนี้นะ จริง ๆ แล้วมันเป็นยังไงหรอคะอะไรเงี้ยคือค่อนข้างที่จะแบบให้มันสมจริงมากที่สุดอะไรเงี้ยแล้วก็ใจดีค่ะพี่ดุลแบบทำงานด้วยแล้วแบบสบายใจสนุก
ก็คือให้ข้อคิดในการทำงานของเราเพราะในฐานะที่เราเป็นน้องใหม่เราก็ต้องเอ่อขอคำปรึกษาเยอะนิดนึงนะคะ แล้วพี่โจ๊กล่ะคะร่วมงาน
ทำงานกับพี่ดุลทำงานพี่ดุลนะครับก็สบายครับไม่ไม่ซีเรียสแล้วก็มันไม่มีเรื่องเครียด แล้วก็เรา ถ่ายกันก็ไม่ได้รีบอะไรครับเพราะว่าเรามีเวลาพอสมควรแล้วก็ เขาก็ปล่อยนักแสดง ให้เล่น ฟรีๆแบบนะ
ให้ฝากหน่อยดีกว่าค่ะ
อืมทีเดียวเลยนะ
ไม่ต้องเผื่อถึงพี่แล้วพี่โจ๊กบอก
ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ได้เข้าฉายแล้วนะคะเสาร์อาทิตย์นี้อยู่ว่างๆไม่ได้ไปไหนก็ขอให้ลองไปชมกันดูนะคะ รับรองว่าต้องสนุกแล้วก็หลอนแน่
ๆค่ะนะคะให้กำลังใจคนไทยให้กำลังใจหนังไทยดูหนังไทยนะคะเสาร์อาทิตย์นี้โอ้ยมีหนังเข้าใหม่ก็ต้องไปติดตามกันในโรงภาพยนตร์วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากๆนะคะทั้งพี่โจ๊กแล้วก็น้องไม้ขอบคุณ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะอย่าลืมนะคะไปติดตามชมภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ค่ะบางกอกสิบสามเมืองคนตายในโรงภาพยนตร์ค่ะวันนี้หมดเวลาของบันเทิงพลาซ่า weekend แล้วนะคะแอนตี้ซาร่ารวมถึงแขกรับเชิญของเราต้องลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ